นี่มันอังตอนตุ้มบ่ถ้าแต่อังตอนไปใจ
มันเฮิม វា เฮิมนะ
ถ้าถ้าตุ่มถ้าตุ่มโง่มังเอียดมังนี่คือไง
เก้า
กล้วย
กล้วยเนี่ยต้มสุกอร่อย
กล้วยอะไรนะหักมุก
ต้มสุกต้มสุกให้หรอ
กล้วยหักมุก เออต้มกระซุกไง
สุกต้มอร่อย
กล้วยนี้เขากล้วยนี้เขาเอาไว้ทำอะไรได้มั่ง
กล้วยฉาบ ส่วนมากเอาไปทำกล้วยฉาบ
อ๋อ เม็ดมะขาม
นี่เลยเผานี่เลย
ทำในบ้านเกลือ
เม็ดแตง
อยู่ไปทำเจ๊ไปบ้านเกลือตรงห้อง
ทานตะวัน
กับแกล้มมันนอก
กับแกมมันเนาะ อืมอันนี้แหละอร่อย
ของกินเล่นอาหารว่าง
อืม
ลูกลูกอมคนจน
<laughs> ลูกอมคนจนเอ้า เรียกได้เหรอ
เป็นกระสอบ
อืม น่ะ
ไปเอานะหิ้งเอาหิ้งนะสิไม่ไงไปเอาเนี่ย
เอาอย่างสาว
ยั่วหมด
สาย เอียงอ่ะ น้อยบอกป้ากิตโยคุมุมเพชรตัวไทย
นู่นไปเบิ่งเขาเบิ่งพุ่น
อยู่ซ้าย
น้อยกิตโยคุมุมเพชรหนู
นั่นเด้
ไปให้แน่
ไปเช็ค
ขมมอมคนจน
โอ้ยมันจะตอดจะไปดูยังไง
ยายตาจะไปดู
อะไรตอด ไม่ตอด
ไม่ตอดหรอกข
อีหยัง
ถุงเพล็ด
มุมเพล
ขมุมเพล็ด
มิมมิมมิม
มิมพึ่งเพล็ด
ถุงเพล็ด
พึ่งมิ้มเขาเรียกพึ่งมิ้ม
เอาพึ่งมิม
น่ากันไตรมีผลก็แรง กันไตรบานกิ่งนี่ปะ
หนุกยุคมุมมีเหรอ
เกิดไทยยังไล่ยังไล่คำ
อันทายแต่อันคลิกไว้ระหู
ง่ายเหรอ
แต่ตรองให้เตอชุมมันบายมู
ประชุมใบโมง
สิบสามนาฬิกา นั่งไงเราก็ต้องประชุมกันเนี่ยก็ประชุมไอ้เตี้ยเหรอ
โอ้ประกาศไปเลยเลยผู้ใหญ่บ้าน
อันมาต้องมัน
หืม
การเนี่ยลงทะเบียน
ก็ไงเราก็เคย
อันนู้นแม่เขาช่วยติดบ่อันนี้ก็ช่วยติดบ่
อ่ะเต้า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 
เลื่อนเลื่อน
มองไม่เห็นหรอ
ดาลเฮย ดาลบ้านเฮย
ดอนถอย
อ่ะ นี่ วิธีเอาผึ้งนะคะ รูรูล รูล เงินไกลก็มุดเนาะ ไตรก็มุดเนาไตร เนาะ
เนี่ยน้ำหวาน
อ๋อลูกมันโตหมดแล้วเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าเขาดูช่วง ข้างขึ้นข้างแรมอะไรนะ
เนาะ ลูกมันโต
กินอยู่บ่
รถมาแล้วรถโอ้
กินอยู่บ่นี่
อืม
ไอ้นุ่มเมานะบอ
เป็นนุ่ม กูกูลมนี่หัวเข่าตลอด
เพิ่นเมาแห้งนะเมียเพิ่นกระจับอยู่
ติ๋งนิ่งติ๋งนิ่งติ๋งนิ่ง
คิดว่าสิตีกันเพิ่นโยกเยก
เปิดละดอกก่อน
ที่ไหนได้เมาหามเอ้ย
หมอเมื่อก๋วยเตี๋ยว
มันจะตีกันนะเมียวะ
เออเมียกระจับไปสิ
ก๋วยเตี๋ยวอย่าทำ
อันผัวเมา
กล้องล้มนา มันจะฟังหน่อย
โหยโหยโหย
นั่นไม่จะฟัง
แค่ที่หาแล้วกูวิ่งเลย
แน่นๆเห็นแน่นๆด้วยเห็นแน่นๆด้วย
เอ๊ะ แน่ ทำไม
แดงว่ะ
เออ
เห็นแน่นๆกินขนุนด้วย
จุบดีๆจุบดีๆอืม
ได้จินได้เซอีกแล้ววันนี้
กูก็ว่าสั่นแหละ ถ้ามีจะภาพสปอร์ตกับเกมให้กูกูสิเซ่กว่านี้ยุ่งมันนี่
มาถอยมันตู้เย็น
เน่า
แต่กระดูกแต่ก็นี่มั่วน่ะ
ไม่บอกไม่บอกพระแล้วเขาบวชอยู่แล้ว
เขาบอกว่าสิไปนิมนต์เจ้าอาวาสอยู่ภูสิงห์มาเยอะ
ดักแกฮะ เสย อ๋อ
ทำไมมันหนาววะเนาะ
เนี่ยเคยมียังงุดตึกหอย
อันก็งุดตึก
แล้ว
เจี๊ยกไว้เจี๊ยก
อันก็งุดตึกห้อง
งุดไหม
อันก็งุดใหม่
เพราะว่านุ่มนะคอเซอร์มัดนะก็เลยต้อง
น่าติงมาเป็นอัน
น่ะเข็ด
มาเป็นอ่ะ
อยู่ในรถรถซาเล้ง มาขายมาสื่อ
อืม
มีขายด้วยนะแบบนี้
อุ้ยน้ำจิ้มอร่อยอยู่
แซ่บยุ่มจิบ
รถซาเล้งเขามาขายแถวบ้านนี้นะ
คือมันเนี่ยนานๆมาที เด็กก็มันตื้อเคยเนาะ เด็กก็เอาอันตื้อ สเลดแต่กี้ขายแถวกล้วยแบบจิบเรียนให้บอก
กินเหล้ากับอันนี้ กินเหล้ากับกล้วยกับขนุน
ฉันไม่เคยกินเลยนะอันนี้ที่เขาย่างแบบมันไม่สุกมาแย่ๆอันนี้อร่อยเนาะ
ออกมาก็เป็นสลัดเท่านั้นแหละ
ออกมาเป็นครีมจะรักเลย
มันแข็งอ่ะ
เออเชฟจะหมดแล้วเชฟพาไปซื้อ
หมดนี้ผีหลอกเลยแหละ
เออมันมาได้รอแล้วกูแต่เสากูกินหมูกระทะยังแต่เสาอยู่
ไม่เห็นเนาะ
เด็กเวียเจ๊เจ๊เนาะแต่
บ่ได้เอิญมันถ้าเอิญมันก็บ่ลูกดอกบักฮานถ้าบ่ไปหลากมัน น้องใบก็หนาว
ใครวะเจเซอร์วะ
มาหลอกให้เปิดกล่องมันไปไหนวะ
อยู่นะคะเอาอันไหนคะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีทั้งดักแด้
เอาอันไหนคะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวบอกมี่ค่ะอันนี้
ดักแด้
ดักแด้อันนี้เจค่ะ
นาย นายลูกอมคนจน
ลูกอมคนจนอยู่นี่มันย่างไม่ได้มันเสียบไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างไม่ต่อ
เดี๋ยวมันจะตกหูน่ะ
เดี๋ยวมันตกคูนะคะ
จินตราทำไมปากแดงแก้มแดงจ้ะ
ก็คนมันสวยไง สี่ไปตรวจโซโบเซเบอยู่
อ้อ เรามาปล่อยให้มันหล่นสั่นเด้อ
น้ำเงี้ยว
เอา โชว์
โอ้ยมันเมา
ไม่
เกดเอ้ย
เอาตายแบบว่า
เต้นด้วยเด้เต้นด้วยนะก็เปิดเพลง
สามกงกับอีกแบนหนึ่งไอ้แคท
เนี่ย
ว้ากับผีเอาเมื่ออายายโยงมาหน่อยเอา
พริกกระจายแล้วโต๊ะทั่วทีมแล้ว
แม่เสือสาวมาตำส้มตำให้กินเลยวันนี้
แม่เสือลาวสิ
โมมีซื้อเนาะ
เขาจะตั้งท่าหน่อย เขาจะตั้งท่า
ไปล้างไปล้างเขาไปล้างโอ้เขาเสร็จเสร็จเลย
เซ็ตตรงนั้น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 นะ
เออเสร็จเสร็จ เออเสร็จตรงนั้นไปละเสร็จตรงนั้นเสร็จเอาไหมเออ
จะไงแน่จะไงแน่จะเฮ้ยมีทีมฉันนะ
ทำไปเลยๆนะไอ้แคท
ไม่เสือซะ
เป็นยัง
อะไรอะไรเลยอะไรล่ะ
เอออะไรเลยอะไร
ก็เดิน เออเดี๋ยวก็
มาสวยลีบอกนี่
เดี๋ยวก็บอกว่าอร่อยจังส้มตำ
เออเดี๋ยวก็อร่อยจังนัว
อืมส้มตำก็ไม่สาว
โอ้ยคนสับเส้นก็ เต็มคาราเบล
คุณสับดีๆได้เจ็บ
แล้วไปแดกไหมจ๊ะ
ประเด็กกระสิมดอะไรสั่งมาใหม่นะ
อะไร
ใส่อีกไหมจ๊ะ
บอกอีฝนเลย
อุ้ยมันสิดาหัวเอาติ
น่าเอาตำกินสมุนก็หมดแล้วเนาะใส่ตอนใน
ว่าสนุดี
อืม
เด้อฉีก
ใส่แล้วจ้า
สนุดีกัน
โชว์หน่อยสิ
ก้อยดักแด้เคสเอามาโชว์นะ
เจ๊ไม่โชว์หน่อยโชว์กล่อง
ก้อยดักแด้ค่ะ
นี่ไงโอ้โหนี่โรคละเอียด เขาใจทำนะเนี่ย มีกุ๊กกุ๊กดูกุ๊ก
อีแคทเอาน้ำมะนาวมา
กุ๊กเขา
ในตู้เย็น
ไม่ใช่กลัวขี้แตกทำไมไม่เอามะนาวสด
เออบอกหน้าสดอย่าง
นั่นยางไปน่ะต้นอยู่ตรงนั้น
พูดอีหลี
อยู่ไหนครับ
บอยไปเก็บมะนาวดิ
พระเยซูบอกคุย
นั่นต้นมะนาว
บอก
มะมะละกอมันกรอบดีเนาะ
เออ
แซ่บมาก
โอ้หอมกระจาย
แซ่บมากเหมาะ
มาหนูมานั่งกิน
ย้ายโต๊ะนั้นเรากัน ย้ายมาตรงนี้ดีกว่า
ยกนี่เด้อ
อืมอืม
มึงมีไฟหุงข้าวให้กินเลยเนาะ
อืมเขามาหุงเขาว่า
ลูกเต่าก็บ่